อัญมณีสามสีนะคะ ฟอร์มพุ่มนะพี่แอ๋วให้ที่190นะ อัญมณีสามสีฟอร์มพุ่ม190 บาทนะคะ ส่วนต้นนี้เป็นโคชินนะ โคชินฟอร์มนี้นะ พี่แอ๋วขอแบ่งปันที่120นะ ลดแบบโละๆเลยนะ120 บาทนะ โคชินนะคะ ต้นถัดไปนะ ต้นนี้เป็น อาลาดินนะ อาลาดินฟอร์มนี้นะ พี่แอ๋วให้ที่60 บาทนะ อาลาดินฟอร์ม2ต้นนะ60 บาทนะ พี่ลดแบบลดแล้วนะ60 บาทนะคะ60 บาทนะ60 บาทนะคะ ส่วนต้นนี้เป็นแดงมงคลนะ แดงมงคลฟอร์มนี้นะ แดงมงคลนะคะ แดงมงคลฟอร์มนี้นะพี่แอ๋วขอที่60 บาทนะ แดงมงคล60นะ แดงมงคล60 บาทนะคะ แดงมงคลนะ แดงมงคล60นะคะ50 60นะคะสำหรับคลิปนี้นะมากนะ ส่วนนี้เป็นอัญมณีขาวนะ อัญมณีขาวพี่แอ๋วขอแบ่งปันที่60 บาทนะคะ60นะคะ อัญมณีขาว60 บาทนะคะ อัญมณีขาว60นะ รับ4ต้นนะพี่ฟรีค่าส่งนะ3ต้น3ต้น4ต้นฟรีค่าส่งนะ1ต้น2ต้นพี่ขอค่าส่ง50 บาทนะคะ ส่วนต้นนี้เป็นซันดอกนะ ซันดอกนะซันดอกเปียวให้ที่60 บาทนะซันดอก60นะคะซันดอก60 บาทนะ ซันดอก60 บาทนะคะ อัญมณีขาวนะ อัญมณีขาวเอ้ยออร่าขาวนะออร่าขาว60นะคะออร่าขาว60 บาท ออร่าขาว60 บาทนะคะ ส่วนต้นนี้เป็น ซานาดูนะซานาดูฟอร์มนี้นะพี่เอาขอที่1ที่6ที่90 บาทนะซานาดู90 บาทนะคะซานาดูนะ ซานาดู90 บาทนะคะ ซานาดู90นะ ส่วนต้นนี้เป็นอัญมณีแดงนะคะ อัญมณีแดง60 บาทนะคะ อัญมณีแดง60นะคะ อัญมณีแดง60 บาท เศรษฐีรวงข้าวนะคะ เศรษฐีรวงข้าวพี่เอาให้ที่60 บาทนะ เศรษฐีรวงข้าว60 บาทนะคะ60นะ เศรษฐีรวงข้าว60 บาทนะคะ เศรษฐีรวงข้าว60 บาทนะคะ เศรษฐีรวงข้าว60นะ เศรษฐีรวงข้าว60นะคะต้นถัดไปนะต้นนี้เป็น10กะรัตนะ10กะรัตฟอร์มพุ่มนะพี่ขอที่120นะ10กะรัตฟอร์มพุ่มใหญ่ๆนะ120บาท120บาทนะคะ ต้นนี้เป็นช้างแดงนะช้างแดงต้นนี้60บาทนะช้างแดง60นะคะ60นะ ช้างแดง60บาทนะคะเพชร3สีนะคะเพชร3สีพี่เอาขอที่150บาทนะเพชร3สี150บาท เพชร3สี150บาทนะคะมงคลสยามนะมงคลสยามพี่เอาขอที่80บาทนะมงคลสยาม80บาท มงคลสยามนะคะ80บาทนะคะ มงคลสยาม80นะคะต้นถัดไปนะต้นนี้เป็นคำคูณส้มนะคำคูณส้มฟอร์มนี้นะพี่เอาขอที่150นะคำคูณส้ม150บาทนะ คำคูณส้ม150บาทนะคะฟอร์มใหญ่ๆเลยนะต้นถัดไปนะต้นนี้ลัคกี้อาร์มี่นะ ลัคกี้อาร์มี่ฟอร์มพุ่มนะฟอร์มพุ่ม80บาทนะลัคกี้อาร์มี่80บาท ต้นถัดไปนะคะต้นนี้ก็สวย Baby Pink Compact นะฟอร์มกอนะ190บาทนะพี่เอาพิเศษให้เลยนะฟอร์มกอ Baby Pink Compact นะ Baby Pink ฟอร์ม Compact ฟอร์มกอนะ90บาทนะคะ90นะต้นนี้นะเป็นวิดุลีแดงนะวิดุลีแดงพี่เอาขอที่150บาทนะวิดุลีแดง150บาท วิดุลีแดง150บาทต้นถัดไปนะคะต้นนี้อเมซอนนะอเมซอนพี่เอาขอที่120นะอเมซอน120บาทอเมซอน120บาทนะคะต้นถัดไปนะต้นนี้โอภาสิรินะคะโอภาสิริฟอร์มนี้นะพี่เอาขอที่90บาทนะโอภาสิริ90บาทนะฟอร์มใหญ่ๆเลย โอภาสิริฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะ90บาทนะ90บาทนะฟอร์มใหญ่มากแดงแป๊ดๆเลยต้นนี้นะคะ10กะรัตนะ10กะรัตพี่ขอที่120นะ10กะรัต120 ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นอาลาดินฟอร์มใหญ่นะอาลาดินฟอร์มใหญ่พี่ขอที่120นะอาลาดินฟอร์มใหญ่120 บาท อาลาดินฟอร์มใหญ่120 บาทนะคะส่วนต้นนี้เป็นเฮงเฮงเฮงนะเฮงเฮงเฮงฟอร์มนี้พี่ขอที่60 บาทนะคะเฮงเฮงเฮง60 บาทค่ะ เฮงเฮงเฮง60 บาทนะคะส่วนต้นนี้เป็น ประกายเพชรนะสีเปิดสวยมากเลยประกายเพชรนะประกายเพชรฟอร์มนี้พี่เอาขอที่80 บาทนะรีบ เก็บเลยนะประกายเพชรนะ นี่สีเปิดสวยมากเลยนะคะ พี่เอาขอที่80 บาทนะประกายเพชรฟอร์มนี้80 บาทนะฟอร์มใหญ่นะ ประกายเพชรนะคะ80 บาทนะส่วนก้านกล้วยนะก้านกล้วยฟอร์มนี้นะพี่เอาขอที่150 บาทนะก้านกล้วยมาแรงแล้วพี่ลดได้แค่นี้จริงๆก้านกล้วย150 บาทนะก้านกล้วยนะคะ รวยล้นฟ้าแดงนะหรือเลกาซี่แดงนะฟอร์มนี้นะพี่เอาขอที่80 บาทนะเลกาซี่แดง80 บาทนะคะ เลกาซี่แดง80 บาทนะเลกาซี่แดง80นะคะ80 บาทนะคะเลกาซี่แดงไปต้นถัดไปนะคะต้นนี้เป็นซับมงคลแดงนะซับมงคลนะ ซับมงคลฟอร์มนี้นะพี่เอาขอที่80 บาทนะซับมงคล80 บาทนะคะ ทรัพย์มงคล80 บาทนะสวยๆนะต้นถัดไปนะต้นนี้พี่เอาได้มาในนามของมาลัยทองฟอร์มกอนะมาลัยทองฟอร์มนี้นะพี่เอาขอที่120 บาทนะ ฟอร์มนี้120นะคะมาลัยทอง120 บาท มาลัยทอง120 บาทนะคะ120นะต้นถัดไปนะคะต้นนี้เป็นเกล็ด มรกตนะเกล็ดมรกต80 บาทนะคะเกล็ดมรกต80นะคะ80 บาทนะ เกล็ดมรกต80 บาทนะคะต้นถัดไปนะเศรษฐีเฮินหนานะฟอร์มนี้นะสวยมากเลยพี่แอ๋วขอแบ่งปันที่120 บาทนะ120 บาทนะคะ120 บาทนะ เศรษฐีเฮินหนานะคะเศรษฐีเฮินหนานะ120นะคะ เศรษฐีเฮินหนา120 บาทนะคะ กำไลทองนะคะกำไลทอง กำไลทองฟอร์มนี้นะพี่ขอแบ่งปันที่80 บาทนะกำไลทอง80 บาทนะคะกำไลทองนะ กำไลทอง80 บาทนะคะกำไลทอง80นะ ต้นถัดไปนะต้นนี้มหาเศรษฐีนะมหาเศรษฐีฟอร์มนี้นะพี่แบ่งปันที่80 บาทนะมหาเศรษฐีแบ่งปันที่80นะคะ80 บาทนะมหาเศรษฐีนะคะ มหาเศรษฐี80 บาทนะคะ ต้นถัดไปนะคะต้นนี้เล็กกาซี่เขียวฟอร์ม2ต้นเลยนะ เล็กกาซี่เขียวฟอร์ม2ต้นนะ60 บาทนะเล็กกาซี่เขียวฟอร์ม2ต้น60 บาทนะคะ60 บาทนะคะเล็กกาซี่เขียวนะ เล็กกาซี่เขียว ส่วนต้นนี้เป็นลูกไม้นะลูกไม้ฟอร์มนี้พี่เอาได้มาในนามของมาลัยเงินเมื่อกี้มาลัยทองแล้วต้นนี้มาลัยเงินเป็นลูกไม้นะเป็นลูกไม้เป็นไม้กลายนะต้นนี้นะพี่เอาขอที่120นะคะสวยนะคะสีพีชพีชสีโอรสสวยมากนะคะ120 บาทนะคะ120สวยนะคะ120 บาทนะคะ นะคะพี่อัพต้นไม้ได้เท่านี้นะคะเพราะเดี๋ยวพี่เอาต้องไปดูแลพ่อต่ออีกนะคะยังไงฝากกดไลค์กดติดตามพี่เอาด้วยนะพี่นำต้นไม้มาโละมาแบ่งปันกันนะคะ ต้นนี้นะ เป็น30 ล้านนะพี่เอาขอแบ่งปันที่80 บาทนะ30 ล้าน80 บาทนะคะ80 บาทนะ30 ล้าน80นะคะ ต้นนี้เป็นคล้าอามากิตนะคล้าอามากิต50 บาทนะคล้าอามากิต50 บาท คล้าบิวตี้สตาร์ก็50 บาทนะคล้าบิวตี้สตาร์50 บาทนะคะ ต้นนี้เป็นคล้านกยูงเขียวนะลายแบบนี้นะ50 บาทเช่นกันนะคะ50 บาทนะ50 60 80 90พี่ขอ4ต้นนะฟรีค่าส่ง3ต้นถึง4ต้นฟรีค่าส่งนะคะแต่ถ้า1ถึง2ต้นพี่เอาขอค่าส่ง50 บาทนะคะ นะคะโอเคขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกความห่วงใยขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้พี่แอ๋วขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณจากใจจริงจากแม่ค้าคนนี้เลยนะคะขอบคุณค่ะส่วนต้นนี้นะ สมบัติสยามตัวเก่านะพี่แอ๋วขอแบ่งปันที่พิเศษให้ท้ายคลิปนะ90 บาทนะ ต้นนี้90 บาทนะคะ90นะ พี่แบ่งปันให้แบบ เอาไปเลี้ยงดูกันนะคะ90 บาทนะคะ90 บาทนะคะส่วนวาเลนไทน์ต้นนี้ก็พิเศษให้ที่50 บาทนะคะ50 บาทนะฟอร์ม2ต้นเลยนะคะนะพี่ปิดท้ายคลิปให้แบบพิเศษแล้วนะคะขอบคุณมากนะคะฝากกดติดตามพี่แอ๋วด้วยนะไว้พ่อพี่หายดีแล้วพี่หาต้นไม้สวยๆมาแบ่งปันกันอีกนะคะสวัสดีค่ะ